หาพื้นที่ตายกันก่อน ซึ่ง อันนี้แม่เพียบเลย ชิบหายแล้วกูลืม โอ้ย กูลืมเปลี่ยน skin ไอ้เวรเอ้ยกูจะถ่ายซีรีส์ยังไง สุดท้ายกูต้องออกมาเปลี่ยน skin ไหนท่านคะ มีแรงงานใหม่อะไรเลยเนี่ย เออก็ ไปไปพูด ก็รีบรีบหน่อยสิเว้ย เช็คท่าที่อะไรค่ะ อืม ฉัน ฉัน มีรายงานมาว่าฉันอะไรอะไรที่บอกสิจะก็ตกตัก ค่ะ ไม่น่ามีประโยชน์ไม่ทำไมแล้วใช่ ไม่สวยฉันก็สวยค่ะ อยู่ข้างหน้า เออ เออโอเคค่ะ เอาละ ไม่อะไร เออตอนนี้อืมได้ทำการ เอ่อการ การ ผู้คนที่ที่ไม่พึงประสงค์ของต่อประเทศแล้วค่ะ จุดก้อนสำคัญราชินีของอาณาจักรก็ ไม่ค่อยได้ใส่ใจผู้คนนะแต่มันก็จริงนะคะแต่แต่อะไร จะขัดคำสั่งฉันเหรอเออไม่ค่ะ ออกไปได้ ค่ะไม่ไม่ออกอ๋อ ลืมบอกไป ไปได้ประชุมตัวทุกคนมา โอเคค่ะโอเคค่ะอะไรคะนายท่านอืม ไปตรวจภาพถึง เมืองแห่งการทำลายล้างหน่อย จะ มันการทำลายล้างเหรอ เป็นห้องที่โหดมากเลยค่ะ ฮะเราจะสู้ได้อืม ฉันฉัน น่ะพวกเธอมาเก่งมากเลยนะ พวกเธอ skill พลังระดับเทพเลยนะ skill พลังคือ skill พลังพลังก็คือพลัง พลังงานที่ไหลเวียนคือพลังเวท เธอได้เข้าใจเลย โอเคโอเคค่ะ เอาละ ไมโกมิน เชีย เสีย เอออะไรฮะ เหมือนกันนะ ไปตาอาแถวๆส่วนทั้งหมดนั้น ส่วนทั้งหมดนี้ไปตรวจตาข้างในเมือง แต่เธอด้วย สาม สามตัวนี้ไมโกมินแล้วก็ตัวนั้น เชื่อแล้วนะ เออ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 อีอีอี เฮ้ยพูดเสียงแข็งนิดเออ ชิโร่เอ้ย เรียบร้อยมันเองเว้ย นี่ไม่ท้ออะไรกัน เอาละ สามคนนี้มิกุมินแล้วก็เชิญ ไปจตา อ่ะนอกเมืองแล้วก็ทำกันนั้นไปจตาในเมืองโอเคค่ะ ฉันจะบอกไปทำภารกิจนิดหน่อย ทำเสร็จแล้วนะคะ อ๋อมีอะไรเหรอ จะไม่เธอเธอเป็น หนึ่งในรอง อสูรนี่นะ ชาโดเหรอ แก จะทำอะไร ไอ้ด่า ฉันจะแก้แค้น ไอ้ที่สายฉันอ๋อไอ้คนหัวเหลืองเหลืองที่แบบที่เกาะงงนเหรอเออฉันจัดการแล้ว นี่จ้า เก็บเงียบสิวะ ฉันจัดการฉันเป็นพี่สาวฉันนะ น้องมันมันไม่ขยับตัวไม่ได้แต่มันดาบอาบที่ทำให้แกขยับตัวไม่ได้นะไอ้โง่ ไอ้ชื่อสาระจริงๆเลยนะ ไปเถอะ